สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
ต่อไปกลุ่มสุดท้ายเราขายของกันมาตั้งนานลูกค้าจำร้านค้าเราไม่ได้เลยครับร้านเราขายอะไรเพราะแบบ รูปแบบร้านไม่ชัดเจนโลโก้มีไหม แต่งหน้าร้านได้แต่งหรือเปล่าธีมสีอะไรกรอบรูปใช้สีอะไร ไม่ได้แต่งภาพโดดเด่นเลยครับถ่ายรูปแล้วลง บางร้านก็ไปก๊อปปี้ ร้านอื่นมาแล้วมาลงขายแบบนี้ครับบอกเลยระยะยาวลูกค้าจำไม่ได้และเราจะขายไม่ออก นะครับคือมันคือการสร้าง position ของแบรนด์ร้านค้าเราว่าเฮ้ยร้านค้าเราเนี่ย ลูกค้าจะจำได้จากอะไรครับ 1. ภาพลักษณ์ การบริการใช่ไหมครับการดูแลลูกค้า พวกนี้ครับ เราต้องสร้างด้วย ตกแต่งร้านค้าภาพสินค้าสะดุดตา นะครับโดดเด่นกว่าร้านค้าอื่นการบริการนะครับส่งไวตอบเร็ว นะครับรีวิว ดีของแถมสุดเซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับขออนุญาตสลับหน้าจอเล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีลูกค้าที่เคยมารีวิวเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำว่าอีกตัวหนึ่งที่กระตุ้นก็คือว่าเราทำภาพที่ลูกค้าเดิมอ่ะคนก่อนอันนี้มารีวิวอ่ะทำภาพประกอบแล้วไปใส่ในรายละเอียดสินค้าหรือไปใส่ในรูปภาพหลักของสินค้าก็ได้ นะครับอย่างแบบนี้ครับ เราได้ทำกรอบ เราได้ทำโลโก้ที่มันชัดเจนไหมว่าเราขายอะไร ใช่ไหมครับมีป้ายเชิญชวนให้รู้ว่าสินค้าเราดีแค่ไหน นะครับพวกนี้ได้ทำหรือเปล่า นะครับหรือการขอรีวิวเนี่ยก็ถ่ายภาพลงไปเลยร้านนี้ผมชอบมากผมเอามาเป็นตัวอย่างตลอดเลยนะครับดูธรรมดาแต่ดูจริงใจแล้วก็น่ารักดีนะครับอันนี้ก็จะทำภาพนี้ใส่ในรายการสินค้าแล้วก็ตกแต่งร้านค้าหรือแม้แต่เอาภาพนี้ครับปริ้นใส่กระดาษแล้วส่งไปที่ กล่องสินค้าครับไปกับกล่องสินค้าด้วยนะครับ นะครับก็โดยสรุปนะครับ ถ้าเราคุยกันมาเนี่ยวันนี้เป็นแค่คอนเซปต์นะเดี๋ยวหลังจากนี้หลังจาก 12 12 ก็คือช่วงเดือนหน้าไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาเจาะทีละฟีเจอร์อีกทีนึงก็คือผมจะดูว่า Lazada เขามีการปรับเปลี่ยนอะไรอีกไหมมีปรับเปลี่ยนมีเพิ่มเติมอะไรตรงไหนอีกไหมเราจะได้ นะครับไป เพิ่มเติมตรงนั้นกันนะครับแล้วก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมสำหรับมือใหม่ๆเนาะเพราะว่าช่วงนี้มือใหม่เยอะร้านค้าใหม่ๆเรียกมือใหม่ไม่ได้ขออภัยด้วย ร้านค้าใหม่ๆเยอะเยอะจริงๆนะครับฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยเป็นแค่ช่องทางให้ลูกค้าเจอสินค้าเราแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อ นะครับโดยสรุปนะที่ผมอธิบายทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ช่องทางเป็นแค่ตัวที่ช่วยกระตุ้นแต่ลูกค้าจะยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อนะครับถ้าเอาให้สรุปง่ายๆนะครับก็คือ ลงสินค้านะครับตั้งชื่อตามลูกค้าค้นหาไหม ตั้งชื่อที่ลูกค้าเรียกไหมรูปภาพเราทำรูปภาพแบบไหนให้ชัดเจนดึงดูดและแตกต่างได้ไหม รายละเอียดสินค้าครบถ้วนไหม ลูกค้าเข้าใจหยุดอ่านแล้วตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า อันนี้คือเบสิกพื้นฐานที่เราต้องเริ่มทำส่วนตัวฟีเจอร์เนี่ยมันจะเป็นตัวมาเสริมชุดนี้อีกทีหนึ่งให้ ลูกค้าเจอเราแล้วตัดสินใจซื้อง่ายขึ้นนะครับโดยสรุปสำหรับร้านค้าใหม่ถ้าอยากขายชิ้นแรกให้ได้ไวที่สุด นะครับผมสรุปให้อย่างนี้ 1. เลือกสินค้าก่อนครับมันอยู่ที่สินค้าบางทีเราขายสินค้ากับซ้ำเราเห็นว่าคนอื่นเขาขายดีเนาะเราก็เอาสินค้าขายดีมาขายแต่เราอ่ะมันเป็นร้านค้าใหม่มือใหม่ในตลาด ร้านเดิมเขาโกยยอดกันไปเรียบร้อยแล้วเขามีรีวิวที่ดีแล้วเราไปลงขายแข่งกับเขาอ่ะมันยากมันไม่เกิดยอดเพราะฉะนั้นการเลือกสินค้าการมองสินค้าตั้งแต่แรกก็มีผลเหมือนกัน นะครับต่อมาครับการตั้งชื่อสินค้าต้องตั้งชื่อตามที่ลูกค้าค้นหาอย่าตั้งตามแค่ตัวเองเรียก จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเจอสินค้าเรามากขึ้นจากการ search 3. รูปสินค้าสะดุดตานะกดเข้ามาดู อย่างที่บอกครับสินค้าเรา before after ได้ทำไหม รูปวิธีการใช้งานรูปขายการทำสีสันนะครับไม่ใช่แบบ ถ่ายรูปลบลงปั๊บเลยอะไรเงี้ยมันก็ทำได้แต่ว่ามันต้องจัดพื้นที่จัดสีจัดแสงให้มันดีก่อน นะครับมันก็จะยากนิดนึงซึ่ง อันเนี้ยร้านมือใหม่ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับสามารถเรียนรู้ได้ที่ไหนก็ที่นี่ได้เลยครับลองค้นหาได้เลยนะครับลงไว้หมดแล้ว รายละเอียดสินค้าชัดเจนและลูกค้าเข้าใจง่าย รายละเอียดสินค้าชัดเจนและลูกค้าเข้าใจง่ายก็คือสินค้าเราอ่ะช่วยอะไร ให้ระวังอะไรป้องกันสรรพคุณอะไรดียังไงก็ต้องบอกให้หมดนะครับและสุดท้ายข้อ5ครับข้อ5คือสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดในวันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นให้รู้นะครับเป็นไอเดียนะครับว่าเครื่องมือทุกตัวช่วยอะไรเราบ้างเราต้องไปปรับปรุงนะครับลูกค้าจะจำร้านค้าเราได้จากอะไรครับ จากการตกแต่งร้านค้าจากการที่ลูกค้าเห็นสินค้าเราบ่อยๆนะครับจากการที่เราบริการลูกค้าดีสินค้าดีพวกนี้ครับลูกค้าจะจำได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ